สามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางโมเดิร์นเรดิโออสมทนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และยโสธร
พ่อบอกให้หนูลาออกมาช่วยดูแลน้องๆค่ะ
แม่บอกให้ผมหยุดเรียนเพื่อจะได้ทำงานหาเงินได้เต็มที่ครับ
หนูอยากเรียนแต่ว่าครอบครัวไม่มีเงินส่งเสียค่ะ
พวกเราต้องหมดโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วใช่ไหมครับ
เอ ไอ เอส ไม่ปล่อยให้เด็กๆเสียโอกาสที่ดีในชีวิต โครงการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง ขอสนับสนุนเยาวชนให้มีโอกาสเรียนจนจบปริญญาตรี เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น และเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างแรงบันดาลใจไปสู่สังคม
ฉายตะวันช่วงแนะนำตะวัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเข้าสู่รายการฉายตะวัน ดิฉันธนทรชัยวงศ์ผู้ดำเนินรายการจากสถานีวิทยุอสมทจังหวัดชัยภูมิ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ ทีมงานสถานีวิทยุอสมทจังหวัดชัยภูมิผลิตรายการค่ะในสัปดาห์นี้ รายการฉายตะวันได้นำเสนอในรูปแบบของคลัสเตอร์ ซึ่งเป็นการออกอากาศสดผ่านคลื่นอสมทในอีสานล่าง และครอบคลุมพื้นที่ทั้งภาคอีสาน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะ ทีมงานฉายตะวันอสมทชัยภูมิในสัปดาห์นี้ ได้นำเสนอการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงของชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของตำนานคนรอนแรม นาซูดาน ศิลปินเพลงใต้ดินแนวเพื่อชีวิต ขายเพลงเพื่อชีวิตที่แต่งเอง ร้องเอง ขายเอง ไม่สังกัดค่ายเพลง นาซูดานเป็นชาวอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะท่านผู้ฟัง แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้นำท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปรู้จักกับตะวันของเราให้มากขึ้นในช่วงหน้าค่ะ
ฉายตะวันช่วงตะวันทอแสง
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่น ดิฉันขออ้างถึงพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพระราชฤทัยในความเป็นไปของเมืองไทยและคนไทยอย่างลึกซึ้งและกว้างไกล ได้ทรงวางรากฐานในการพัฒนาชนบท และช่วยเหลือประชาชนให้สามารถพึ่งตนเองได้ ได้มีความพออยู่พอกิน และมีความอิสระที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องติดยึดอยู่กับเทคโนโลยีและความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกาภิวัตน์ ทรงวิเคราะห์ว่าหากประชาชนพึ่งตนเองได้แล้ว ก็จะมีส่วนช่วยเหลือเสริมสร้างประเทศชาติโดยส่วนรวมได้ในที่สุด ในสภาวะการปัจจุบันซึ่งเกิดความถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงขึ้นนี้ จึงทำให้เกิดความเข้าใจได้ชัดเจนในแนวพระราชดำริของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้ทรงคิดและตระหนักมาช้านาน เพราะหากเราไม่ไปพึ่งพายึดติดอยู่กับกระแสจากภายนอกมากเกินไป จนได้ครอบงำความคิดในลักษณะดั้งเดิมแบบไทยๆไปหมด มีแต่ความทะเยอทะยานบนรากฐานที่ไม่มั่นคง เหมือนลักษณะฟองสบู่ วิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้อาจไม่เกิดขึ้น หรือไม่หนักหนาสาหัส จนเกิดความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเช่นนี้ ดังนั้นเศรษฐกิจพอเพียงจึงได้สื่อความหมายความสำคัญในฐานะเป็นหลักการสังคมที่พึงยึดถือ ดังนั้นการหยิบยกรูปแบบการดำเนินชีวิตหรือแนวคิดที่สามารถทำให้ตนเองค้นพบความสุขได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความมั่นใจและภาคภูมิใจที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง น่าจะมีโอกาสนำมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันค่ะ ฉายตะวันสัปดาห์นี้ขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปรู้จักศิลปินเพลงใต้ดินแนวเพื่อชีวิตชาวชัยภูมิคนนี้ ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานเพลงน้ำตาพ่อ คนดินถิ่นน้ำชี ลงกล้าเสียเชิงชายลูกพ่อแหล่แพ้รัก ส่วนเพลงลงกล้านั้นเคยเป็นเพลงโครงการช้างเผือกของลูกทุ่งมหานครอีกด้วยค่ะ นาซูดานได้เล่าถึงตำนานคนรอนแรมของเขาว่า ชื่อจริงก็คือนายอำนาจรือชา การค้นพบตนเองในเรื่องดนตรีนั้นนาทซูดานก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไป คือชอบดนตรีเป็นชีวิตจิตใจเมื่อวัยเรียน พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ บนเส้นทางสายดนตรีก็ได้เริ่มขึ้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ อสมทชัยภูมิและคลัสเตอร์อีสานล่างรวมไปถึงท่านผู้ฟังในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะและรวมไปถึงผู้รับฟังและรับชมทาง radio dot m c o t dot net ค่ะนั่นคือการนำเสนอในวิทยุภาพและเสียงนะคะวันนี้ทีมงานฉายตะวันอสมทชัยภูมิได้นำท่านผู้ฟังนะคะมารู้จักอีกรูปแบบหนึ่งการฉายตะวันก็คือนำดวงตะวันที่เราได้พินิจพิเคราะห์แล้วล่ะค่ะว่าเขาน่าจะเป็นตะวันสำหรับพวกเราวันนี้นะคะเราได้มารู้จักกับตะวันดวงนี้ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะคะซึ่งก็มีรูปแบบการดำเนินชีวิตการเป็นเจ้าของบทเพลงผลงานเพลงเป็นศิลปินเพลงในจังหวัดชัยภูมิที่เราภาคภูมิใจคนหนึ่งทีเดียวนะคะที่มีรูปแบบไม่เหมือนใครค่ะเขียนเพลงทำเพลงขายแผ่นซีดีเองไม่ต้องมีใครมาโปรโมทนะคะหมายถึงว่าไม่มีค่ายเพลงเอ่อเรารู้จักเขาก็คือว่าเป็นศิลปินไร้สังกัดค่ะท่านผู้ฟังซึ่งตรงนี้นี่เองที่ทำให้เราได้อยากรู้จักเขาให้มากขึ้นว่าเขามีความภาคภูมิใจรูปแบบการดำเนินชีวิตแล้วก็ที่มาที่ไปของผลงานเพลงในแต่ละชิ้นซึ่งที่ท่านผู้ฟังเคยได้ฟังได้ยินมาบ้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทเพลง ลำน้ำซีหรือลำน้ำชีเนี่ยซึ่งเป็นบทเพลงที่พวกเราภูมิใจด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็ยังมีลูกพ่อแหล่แพ้รักนะคะวันนี้ตะวันดวงนี้ของเราที่อำเภอหนองบัวแดงคุณนาทซูดานค่ะดิฉันขอนำท่านผู้ฟังไปรู้จักคุณนาทซูดานในวันนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณนาทคะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ อยากให้คุณนาทได้เล่าถึงพูดถึงแนะนำอัลบั้มเพลงที่ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้ฟังเราตอนนี้พอจะรู้จักคุณนาทเนี่ยเกริ่นนิดนึงค่ะเพื่อเป็นที่นำร่องกันว่าจะได้รู้จักคุณนาทได้บ้างเพลงอะไรบ้างคะที่เป็นที่รู้จัก
ก็ตอนนี้ที่เปิดเปิดกันอยู่ก็มีลูกพ่อแหล่แพ้รักครับแล้วก็เสียเชิงชายครับเสียเชิงชาย
ค่ะเสียเชิงชายค่ะ
เสียเสียเชิงชายนี่ก็รู้สึกว่าจะไปทั่ว ทั่วประเทศแล้วครับ
อืม
แล้วก็ ลงกล้าครับลงกล้าจะเป็นเพลงของเป็นเพลงช้างเผือกของเก้าห้าลูกทุ่งมหานครสองปีที่แล้วนะครับ
ลงกล้านี่เคยติด
ครับ ครับลูกทุ่งมหานคร
เอ่อเป็นเพลงช้างเผือกใช่ไหมคะขอขออภัย
ครับลูกทุ่งมหานคร
ลูกทุ่งมหานคร
ของของ
ค่ะ อยากให้คุณนาทได้พูดถึงตัวเองนิดนึงนะคะเล่าที่มาที่ไปของการเข้าสู่เอ่อวงการเพลงใช้คำนี้ได้ไหมคะเพราะว่าเราไม่เหมือนศิลปินท่านอื่นเลยนะเข้าวงการเพลง
ก็
เอ่อคิดจะเขียนเพลงเองนำเสนอเพลงแบบนี้
ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผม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 อยู่ในวงการเพลงหรือเปล่าครับ
ยังไม่ได้ใช้นั่นสิคะดิฉันดูรูปแบบแล้วจะใช้คำว่าวงการเพลงก็ไม่ได้นะคะ
<laughs> ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าอาจอาจจะอยู่นอกกรอบของของคำว่าวงการเพลงก็ได้ครับอยู่อยู่อยู่รอบนอกครับอยู่โซนรอบนอกตีรอบรอบนอกอยู่
ค่ะ อ่า ก็รู้ว่าเอ๊ะตัวเองนี่คงยังไม่เหมือนกับศิลปินที่เขาอยู่ในอยู่ในวงการใช่ไหมคะแต่เราก็ภูมิใจในคำว่าศิลปิน
ก็ ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ค่ะงั้นให้คุณนาทเล่าเลยว่ามันมีที่มายังไงบ้างที่ตั้งแต่เราเป็นเยาวชนเกิดมาแล้วมาสู่เรื่องเรื่องราวของเพลงได้ยังไงคะ
ครับก็ ครับผมก็ชอบเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วครับก็ตั้งแต่เด็กก็ได้รับอิทธิพลจาก จากน้าครับจากอาจารย์โตครับซึ่งซึ่งเป็นน้าแล้วแกเรียนศิลปะครับแล้วก็
ค่ะ
เห็นแกเล่นกีตาร์เล่นอะไรแล้วก็แล้วก็เห็นวาดรูปอะไรก็เลยชอบงานศิลปะมา
อืมได้แรงบันดาลใจจากน้าของเราเอง
จากนั้น ครับครับแล้วก็อ่าผมผมเริ่มค้นหาตัวเองครับแล้วก็ได้ไปเรียนศิลปะเรียนที่วิทยาลัยครูภูเก็ตครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาก็ไม่ไม่ได้ทำงานในสายศิลปะครับมา
อืม
จากพระจับครูมามา มาต่อที่รามคำแหงต่อครับแล้วก็เข้าไปในวงการของ
ค่ะ
ของด้านกิจกรรมนักศึกษาครับไปเล่นดนตรีใน
อืม
ตามกิจกรรมนักศึกษาตาม ตาม เวทีม็อบการเมืองบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราเข้าไปสู่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มค้นหาตัวเองว่า เอ๊ะเราจะอยู่เป็นศิลปินหรือจะเป็นนักการเมือง
เออ
<laughs> ก็เลย
พอพอเรียนแล้วไปเล่นดนตรีกลางฝูงม็อบ
ครับ ครับ ครับ
หรือการรณรงค์อะไรต่างๆเนี่ยบ่อยๆเข้าใช่ไหมคะเลยสงสัยว่าตัวเองจะเป็นศิลปินดีหรือนักการเมืองดี
ครับครับครับ ครับ ครับหรือเป็นเป็น <laughs> ใช่เป็นเป็นเป็นคนไฮฟ้าเป็นอะไรประมาณนี้ตั้งคำถามให้ตัวเองก็เลย
อา ค่ะ
ก็เลยฉีกตัวออกมาครับฉีกตัวออกมาเพราะว่าเอ๊ะเราเป็นศิลปินเราต้องฝึกฝน
อืม อืม ค่ะตอนนี้ คุณนาท ซูดานเล่าให้เราฟังนะคะว่าค้นพบตัวเองหลังจากที่จบมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยรู้แล้วค่ะว่าตัวเองจะเป็นศิลปินเพลงมากกว่าไม่ใช่นัก